ต้องบอกได้เลยว่าที่ได้ตำแหน่ง ผู้ช่วยผอ.ที่น้อยที่สุด <laughs> บอกได้เลยว่าน้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุด
อายุน้อยที่สุดในกสิกรตรงนั้นเนี่ยที่ได้ตรงนั้นได้เนี่ยก็เพราะว่า ความรู้ที่ได้จาก SIT ไป บวกกับประสบการณ์การทำงาน บวกกับ self learning ของ risk management สามอย่างนี้ประกบกันเข้ามาเนี่ยทำให้เราได้จุดนั้นได้ ต้องบอกได้เลยว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ ไม่มีโอกาสได้ความสำเร็จนะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยจะโชคดีกว่าเด็กของมหาลัยอื่น
ตรงนั้น
เพราะว่า เขาจะสามารถ สื่อได้ ability เขามี เขาสื่อได้ เขา sell ตัวเองได้ เขาจะอยู่ในด่านหน้าของ looking for a job in IT แล้วก็เขาจะมี negotiation power ที่สูงกว่าเด็กคนอื่นเกิดจากน้องที่เขาเลือกเรียนตรงนี้นะคะ สำหรับน้องคนอื่นที่กำลังคิดอยู่เนี่ย แล้วก็ชอบทางด้านคอมพิวเตอร์ ถึงแม้ตัวเองยังไม่รู้ว่าชอบทางแนวไหน เข้ามาเรียนก่อน เข้ามาเรียนก่อน and you will find yourself อีกอันนึงก็คืออยากให้น้องอย่าทิ้งภาษาอังกฤษ นะ หาเข้ามา คุณเอาความรู้จากที่ SIT ให้คุณได้ บวกกับภาษาอังกฤษเนี่ย คุณจะอยู่ในแนวหน้า ถ้าเกิดว่าจะเป็นไปได้ดีที่สุดนะ within the next 2 to 3 years, if they can focus on security and focus on IT risk management เขาจบปุ๊บเนี่ยเขาจะได้งานที่ very good. They will be very successful because the IT trend in Thailand now is risk management and security. แต่ก็รู้ตัวเองว่ามันไม่พอ ก็เลยหาที่จะมาเรียน masters into more details เนี่ยก็หาในเมืองไทย ก็หาหลายที่ มีทั้ง สิรินธรมีทั้ง AIT อัสสัมคือหาอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน เนื่องจากว่า ทางโจเนี่ยจะติดปัญหา คือโจเป็นคนที่ bilingual โดยที่ว่าภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามหาอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าอันที่หาได้เนี่ยมัน จะบอกว่ามันไม่ strong มันก็ดูเขาเกินไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ search มาจนกว่ามาเจอของ KMUTT ซึ่งณตอนนั้นมันไม่ใช่ SIT ใช่ไหมก็มาเจอของ SIT เนี่ยแหละ พอมาเจอ SIT แล้วเนี่ยก็บอกว่าน่าจะ give it a try เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ focus อยู่ในเทคโนโลยีอยู่แล้ว so strength ของมหาลัยนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ตรงนี้
เลือกทำเวิร์กช็อป มันมีวิชาเลือกที่ ตรงใจ ก็คือมี network มี Database มีตัว language ก็คือ Java นะครับในโลกของการทำ ระบบสารสนเทศนอกเหนือจากการ management แล้วเนี่ย มันก็วนเวียนอยู่กับกลุ่มพวกนี้มันต้องมีฐานข้อมูล การทำงานคนเดียวก็คงทำงานไม่ได้ คุณก็ต้องใช้ network นะครับ การที่คุณจะไปคิดแอปพลิเคชันอะไรขึ้นมาใหม่ คุณก็ต้องใช้ language นะครับ แต่ประเด็นของการเรียนของ IT ในสายตาของผมนะฮะ คือไม่ได้ไปเรียนว่าเพื่อผมต้องไป coding ผมเรียน Java ไม่ได้หมายความว่าผมต้องไปนั่งเขียนโปรแกรม นะหรือผมเรียน Oracle ไม่ได้หมายความว่าผมต้องไป tuning Oracle ไปทำ SQL statement ไปอะไรพวกนั้น แต่ผมเรียนเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยผมจะ manage คนกลุ่มนี้อย่างไรวิชาที่ SIT อยู่ในหลักสูตร SIT เนี่ยเป็นพื้นฐานของ ผมว่าเป็นพื้นฐานของวงการเกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะฮะ ไม่ว่าคุณจะจบ com sci คุณจะจบอะไรมาก็แล้วแต่ผมคิดว่าพวกนี้เป็นพื้นอยู่ ดังนั้นวิชาลักษณะนี้เป็นวิชาพื้นที่คุณต้องรู้การเรียนเนี่ยมันไม่ใช่เรียนในห้องไง
ผมมอง
นะฮะบางครั้งเราเรียนหนังสือเรียนความรู้ แต่บางครั้งเราต้องเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนเป้าหมายของการมาเรียนก็คือ เรียนเพื่อรู้นะฮะแล้วได้รับใบปริญญาเป็นผลพลอยได้นะครับ แต่การเรียนคนเดียวเนี่ย มาอยู่ในเรียนเดินเข้าห้องแล้วก็เดินกลับผมคิดว่าเราจะเสียโอกาสบางอย่างนะฮะดังนั้นเมื่อมาเรียนควรจะมีกิจกรรม ระหว่างเพื่อน ระหว่างอาจารย์ ระหว่างรุ่น นะครับ งั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละรุ่นแต่ละกลุ่มแต่ละคนว่าเราจะเอาอะไรเป็นตุ๊กตาเอาอะไรเป็นกิจกรรม เพื่อจะเป็นแม่เหล็กดึงให้ทุกคนเข้ามาร่วม แล้วก็ทำความรู้จักกัน
คือหลาย ๆอย่างในไอทีเมืองไทยเนี่ยมันกำลังโตเหมือนกันนะครับ คือ เมื่อช่วง 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงพัฒนาทางด้านสื่อสารโทรคมนาคม ปัจจุบันตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่ามีการใช้ไอทีสูงขึ้น คือเอาคอมพิวเตอร์ไปผนวกกับโทรคม แล้วก็มันลงมาใกล้คนมากขึ้นอย่างพวกมือถือ PDA อะไรพวกนี้เนี่ยทุกคนจะเริ่มใช้มันเป็นไม่เก้อเขินแล้ว ก็ ปัจจุบันเรื่องพวกนี้มันใกล้ใกล้ตัวเรามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใครที่ ถ้าเกิดว่าไม่รับรู้อะไรมันเลยเนี่ย ก็อยู่ได้แต่อาจจะอยู่ได้ลำบากนิดนึง อาจจะต้อง มี niche market ของตัวเอง แต่ว่า โลกไอทีปัจจุบันเนี่ยมันเติบโตไปเรื่อยๆทุกๆอย่างที่ได้มาจากที่นี่เนี่ยถ้าเราตั้งใจฟังจริงๆฟังที่อาจารย์สอน ตั้งใจเรียนเนี่ยทุกอย่างเนี่ย เอาไปใช้ในข้างนอกได้หมดคืออาจารย์ที่นี่เนี่ย มีประสบการณ์จริงกับการทำงานเกือบทุกคน เพราะว่าเวลาที่เขาอธิบายอะไรในห้องเนี่ยเป็นการอธิบายจาก รูปแบบการทำงานจริงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้ประโยชน์กับนักศึกษามากเพราะว่าตอนเราเรียนปริญญาตรีหลายคนอาจจะเคยเหมือนกับว่านั่งแล้วก็หลับนั่งแล้วก็หลับไม่รู้อาจารย์พูดอะไรอยู่เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ทฤษฎีที่พูดถึงเนี่ยนักศึกษาหลายคนเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่ามันคืออะไรและไม่รู้ว่าเอาไปใช้อะไรเพราะฉะนั้นฟังไปก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์ที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างกับการใช้งานจริงจริงๆ นะครับ
ผมมี background art อยู่แล้วนะครับนี้ มันทำให้ผมเข้าใจโลกของตรงนี้มากมากขึ้นว่าโอเคในเมื่อเรามีความรู้ทางด้านศิลปะแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้อันนี้คือเรื่องของวิทยาศาสตร์งั้นถ้าเรารู้ในเรื่องของความงามและเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วประยุกต์ใช้เข้าด้วยกันนะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ส่วนตัวรู้สึกเองได้เลยว่ามันมหัศจรรย์ที่สุดมาเรียนนะครับก็ เหมือนกับว่าเรา ยังไม่รู้หรอกว่าคณะนี้เป็นอะไรยังไงนะฮะจนกระทั่งพอเราเริ่มเรียนไปสักพักหนึ่งนะครับเราเริ่มดูนะผมจะเป็นคนที่ชอบ เหมือนกับศึกษาอะไรศึกษาจริงๆศึกษาลึกๆแม้กระทั่งอาจารย์ผู้สอนเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าอาจารย์คนนี้ถนัดด้านไหนนะครับถนัดเชี่ยวชาญทางด้านไหนเราก็จะไปดู background เขาไปดูผลงานวิจัยเขาไปดูประวัติเขาเป็นไงซึ่งก็ปรากฏว่า คณะนี้ SIT เนี่ยรู้สึกว่าจะมีคณาจารย์นะครับที่เพียบพร้อมแล้วก็หลากหลายนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านผมว่าเยอะที่สุด ที่หนึ่งเลยก็ครับเอา IT ที่เราเรียนมาเนี่ยไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ network นะครับเป็นเรื่องของ Database ฐานข้อมูลเป็นเรื่องของ อัลกอริทึมต่างๆ flow ในการทำงานนะครับการจัดเก็บเอกสารการจัดเก็บข้อมูลระบบความ network security นะครับรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันได้ใช้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำอยู่ประมาณสัก3ปีนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงจุดอิ่มตัว ก็คิดว่าน่าจะออกมาเปิดอะไรเองดีกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้ field ที่เราเรียนมาทางด้านศิลปะเนี่ยมันยังต้องใช้อยู่ ครับก็เลยจับเอาสอง field เนี่ยมารวมกันอีกทีนึงก็เลยก็ออกมาเป็นทำ ในลักษณะของ content นะครับที่เป็น virtual reality นะครับที่มาเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่คิดหรือยังนึกไม่ออกว่าเรียนจบไปแล้วไปทำอะไรนะครับในระหว่างที่เรียนเนี่ย2ปี3ปี4ปีก็แล้วแต่นะครับลองพยายามหาค้นหาตัวเองนะครับเข้าหาอาจารย์บ่อยๆ นะครับเข้าห้องสมุดบ่อยๆนะครับแล้วก็กลับมานึกว่าตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยชอบที่จะทำอะไรแล้วขอให้มุ่งไปอย่างเดียวอย่าพยายามที่จะไปจับทุกอย่างเพราะ IT มันเรียนกว้างมากเรียนทั้ง Network เรียนทั้ง Database เรียนทั้งอัลกอริทึมเรียนทั้ง programming นะครับมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นถ้าเราถนัดอันไหนเราดูจากคะแนนเราก็ได้นะหรือว่าเราดูจากความชอบว่าถ้าเราสามารถอยู่กับวิชานั้นได้นานๆ นะครับ อันนั้นแหละเราอาจจะมีความสนใจเป็นพิเศษแล้วเราจะทำสิ่งนั้นได้ดี